สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Shark TV กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะกลับมาในโหมดเล่าเรื่องกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งผมเองก็ได้ห่างหายไปนานหลายอาทิตย์เลย และมีคุณผู้ชมขอมาว่าพี่ช่วยทำข้อมูลเกี่ยวกับไอ้หอยยักษ์ที่อยู่บนหน้าปกหน่อยได้ไหมครับ ซึ่งหน้าปกนั้นมันก็คือหน้าปกเอ่ออุลตร้าแมน Fighting Evolution ที่ผมเล่นอุลตร้าแมนทีก้านะครับ ซึ่งผมเองก็รู้จักสัตว์ประหลาดตัวนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดที่สุดในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทีก้ากันเลยทีเดียวเชียว และเมื่อมีคนขอมานะครับ ทางผมจึงจัดให้เลยนะฮะ ไปหาข้อมูลภายใน Google นะครับผม และก็พบว่าไม่มีข้อมูลภาษาไทยสำหรับสัตว์ประหลาดตัวนี้เลยนะครับ ผมจึงทำการแปลเองนะฮะ แล้วก็แปลได้เฉพาะส่วนที่ผมนั้นสามารถแปลได้นะฮะ ถ้ามีข้อมูลน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอาละฮะ เราอย่ามามัวเสียเวลากันเลย เรามาทำความรู้จักกับสัตว์ประหลาดตัวนี้กันดีกว่านะครับ สัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่า Gatanozoa เทพแห่งความชั่วร้าย ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ สองร้อย เมตร น้ำหนัก สองแสน ตัน สถานที่ปรากฏนครโบราณในมหาสมุทรแปซิฟิก อาวุธนั้นก็คือหนวดแล้วก็ความมืดนะครับ ซึ่งมันนั้นใช้ความมืดที่มันสร้างขึ้นมาปกคลุมทั้งโลกนะ เพื่อไม่ให้มีแสงสว่างออกมา Gatanozoa นะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่อุลตร้าแมนทีก้านั้นรับมือได้ลำบากมากๆ เพราะว่ามันมีความสูงและน้ำหนักที่มาก และยังไม่พอนะครับ ความสามารถและพลังของมันนั้นถือว่ารุนแรงและร้ายกาจมากนะครับ ตัวอย่างเช่น ท่าไม้ตายที่มีความร้ายกาจของมันนะครับ Ray Pack Infection นะครับ Gatanozoa สามารถยิงลำแสงพลังงานสีม่วงออกมาจากส่วนเหนือศีรษะนะครับ ลำแสงนี้จะทะลุผ่านร่างกายของฝ่ายตรงข้ามและเปลี่ยนให้เป็นหินภายในเวลาไม่กี่วินาที หรือเรียกอีกอย่างว่า Pack Infection Laser ความสามารถถัดมานะครับ นั่นก็คือหนวดของมัน หนวดของ Gatanozoa นั้นมีจำนวนมากอยู่รอบๆศีรษะ หนวดเหล่านี้นั้นสามารถยืดออกมาได้ยาวมาก ใช้ในการดักจับศัตรูที่อยู่ห่างไกลจากตัวมัน นอกจากนี้หนวดมันยังใช้เป็นอาวุธได้อย่างดีอีกด้วย อาวุธถัดมานะครับ นั่นก็คือก้ามปูของมัน Gatanozoa มีก้ามปูติดตัวอยู่บริเวณปลายสุดของหนวด ก้ามเหล่านี้สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ระยะประชิด และมาถึงความสามารถทีเด็ดของ Gatanozoa นะครับ นั่นก็คือ Shadow Mist หมอกเงาสีดำ มันเป็นพลังของ Gatanozoa นะครับ สามารถทำให้เกิดความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆบนโลก และเมื่อมีการแพร่กระจายของความมืดไป สู่ท้องฟ้านะครับ จะมีรูปของเมฆสีดำที่สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้ เช่นมนุษย์เมื่อเข้ามาใกล้นะฮะ และสำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เมื่อเข้ามาใกล้หมอกดำนี้ก็จะเกิดการระเบิดทันทีนะครับผม หลายๆคนอาจคิดว่ามันตัวใหญ่ขนาดนี้และมีพลังขนาดนี้การป้องกันอาจจะน้อยนะครับ แต่คุณคิดผิด เพราะว่า Gatanozoa นั้นได้รับการคุ้มครองโดยเปลือกขนาดใหญ่ของมันที่สามารถต้านทานการโจมตีทั้งหมดได้ และมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อมันเจอกับท่าธารแสงเดลาเซียมหรือลำแสงเซปิเลียนนะครับผมซึ่งเป็นท่าหลักๆของอุลตร้าแมนทีก้าแต่ว่ามันไม่สามารถต้านทานการโจมตีของกินเตอร์ทีก้าได้นะครับ มาถึงความสามารถสุดท้ายของ Gatanozoa นะฮะซึ่งผมคิดว่ามันคงเป็นท่าที่มันจะใช้ก็ต่อเมื่อมันจนมุมเท่านั้น นั่นก็คือ Length Increase นะครับ Gatanozoa สามารถเพิ่มความยาวได้โดยการแสดงส่วนล่างของร่างกายออกมา และนอกจากนี้มันยังแสดงกล้ามปูของมันที่อยู่บริเวณมือและหนวดจำนวนมาก และถ้าเกิดมันทำเช่นนี้นะครับ ตาของมันจะกลายเป็นสีแดงและมีความโหดร้ายมากขึ้น ต่อไปเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Gatanozoa นะครับ อย่างแรกก็คือการโจมตีของ Gatanozoa นั้นดันมีความคล้ายคลึงกับมูรุโร่นะฮะจากซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ซึ่งทั้งสองคนนะครับได้พ่ายแพ้ให้กับสัตว์ประหลาดในการต่อสู้ครั้งแรกเหมือนกันทั้งสองคนเลย แต่อย่างไรก็ตาม Gatanozoa ไม่สามารถจัดการอุลตร้าแมนให้อยู่หมัดได้แบบมูรุโร่ทั้งสองตัวมีลักษณะเหมือนกันก็คือเกียรติแสง และมันทั้งคู่จะมาพร้อมกับผู้รับใช้นะครับเพื่อช่วยพวกมันในการโจมตีโลก และทั้งสองตัวสามารถปกคลุมท้องฟ้าได้ด้วยความมืดหรือควันดำนะครับ
เออผมขอเพิ่มเติมในส่วนของสมุนทั้งสองตัวนะครับมูรุโร่จะมีสมุนเป็นผีเสื้ออวกาศสเปกมอสนะครับส่วน Gatanozoa จะมีสัตว์ประหลาดทหารทัพแนวหน้าแห่งยุคดึกดำบรรพ์ซอยเกอร์นะครับผม
และมีเกร็ดความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสียงคำรามของ Gatanozoa เป็นเสียงคำรามของเกดโดรานะฮะที่ถูกนำมาดัดแปลงใหม่ และถูกแก้ไขเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม เอาละครับ เราไปฟังเสียง ของทั้งคู่กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีความคล้ายคลึงกันสักแค่ไหนนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี่ก็เป็นเรื่องราวและข้อมูลกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมพอจะหามาได้นะครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปของผมตั้งแต่แรกจนจบด้วยนะ ถ้าใครชอบสามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับผม และเรื่องนี้ผมคงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะ ถ้าเกิดแปลผิดหรือเอออ่านผิดแต่อย่างใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ถึงข้อมูลอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ Shark TV สวัสดีครับ